สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพก็กลับมาพบกับผมอาจารย์หลักแก้วอมโรสถในรายการออมสินความคิด ครับออมสินความคิดในวันนี้ก็จะนำเสนอเรื่องราวของ มนุษยสัมพันธ์นะครับ เรื่องราวมนุษยสัมพันธ์สำคัญนะครับเพราะว่าผู้ใดก็แล้วแต่มีความรู้ความสามารถเยอะแต่ว่าขาดมนุษยสัมพันธ์เนี่ย มันสัมพันธ์กับมนุษย์ไม่ได้เนี่ยมันก็จบกันที่มีความรู้มาไม่สามารถนำไปใช้ได้ มนุษยสัมพันธ์เนี่ย เป็นเรื่องราวที่ในต่างประเทศหรืออะไรต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะเดนคาร์เนกี้เนี่ยเขาให้ความสำคัญมาก เพราะคนเรามีความรู้พอๆกันแต่ถ้าใครมนุษยสัมพันธ์ดีเนี่ยก็ได้เปรียบนะฮะไม่ว่าจะยิ้มอ่อนน้อมถ่อมตนพูดจา ให้เกียรติกันอะไรต่างๆเหล่านี้มนุษยสัมพันธ์เนี่ยสำคัญไม่แพ้องค์ความรู้ที่เรามีอยู่นะครับ วันนี้ประโยคแรกนี่วิลเลียมเจมส์เขาบอกว่า พลังที่ฝังรากลึกอยู่ในตัวมนุษย์ทุกผู้ทุกนามคือความต้องการ ที่จะให้ผู้อื่นชื่นชอบ เป็นไง คือ ทุกคนก็อยากจะให้ชมให้เชยอย่างเด็กเนี่ย โอ้โหนิดเดียวเนี่ยโอ้โหทำอะไรได้เนี่ยเราชมเชยเนี่ยเด็กก็จะปลื้มมีความสุขโดยเฉพาะพ่อแม่ไปที่โรงเรียนอนุบาล เด็กเล่นดนตรีได้ร้องเพลงได้เล่นกีฬาเป็นอะไรเงี้ย เด็กยิ่งถ้าพ่อแม่ไปดูด้วยก็จะปลื้ม อันนี้เป็นหลักพื้นๆแต่ถ้าเกิดมาที่ทำงานเนี่ย เอาก็อยากได้รับรางวัล อยากได้ เรียนดีๆอยากได้รับคำชมเชยนี่เป็นเรื่องปกติของมนุษย์ เอาง่ายๆเขาฝึกลิงฝึกปลาโลมาเนี่ยที่ผมเอามาพูดอยู่บ่อยๆเนี่ยเขาก็ยังมีรางวัลให้มันใช่ไหมเอาลิงไปขึ้นมะพร้าวได้มาอ้าว เอาถั่วไปกินเอาของไปกินเอาเขาก็จัดการให้ลิงลิงก็ได้รับรางวัล สัตว์เนี่ยต้องการอาหาร หรือแมวเนี่ยแมวไข่ก็ไม่มีเนื้อหนังก็ไม่มีแต่แมวเนี่ยออดอ้อนเก่งนะพี่นอบพี่เท้านอนหงายนอนคว่ำเคล้าคลึงขาแข้งอะไรต่างๆเนี่ยนะสัตว์เดรัจฉานมันจะแสดงออกถึงความน่ารักน่าอะไรต่างๆเหล่านี้ มนุษย์เราก็เหมือนกันนะฮะเวลาทำงานก็ต้องให้เกียรติแล้วก็ต้องยิ้มแย้มแจ่มใสนะฮะ เพราะจะอยู่ในสังคมได้เนี่ยสังคมมนุษย์เนี่ย เหมือนกับสัตว์มันก็มีสังคมของมัน มนุษย์ก็มีสังคมสังคมมนุษย์ยิ่ง อะไรชั้นสูงชั้นกลางชั้นเตี้ยชาวบ้านธรรมดาข้าราชการทหารตำรวจก็จะมีสังคมของเขา แต่วิลเลียมเจมส์บอกพลังที่ฝังลึกเนี่ย รากลึกเลย ในตัวมนุษย์ทุกคนเลยคือต้องการให้ผู้อื่นชื่นชอบ ใครอยากจะให้โดนด่ามั่งใครอยากจะให้โดน ต่อว่าต่อขานไม่มี นะฮะไม่มีมีแต่อยากให้ชื่นชอบชมโอ้ชมเขาสักหน่อยสิให้เกียรติเขาหน่อย ตรงนี้สำคัญเพราะบางคนไม่ให้เกียรติกูเก่งอย่างเดียวไปไม่รอดหรอกครับ มนุษยสัมพันธ์ดูสิสสจะเลือกตั้งยังต้องอ่อนน้อมถ่อมตนยกมือไหว้ทุกคนนะเพราะฉะนั้น นี่ก็เป็น จิตวิทยาเริ่มต้นวันนี้ที่เอามาเล่าสู่กันฟังว่าพลังรากลึกเนี่ยเขาต้องการยกย่องชมเชยมาถึงมีเกียรติบัตร วุฒิบัตร ชมเชยคนนี้เรียนดีคนนี้ สุขภาพดีคนนี้มารยาทดี คนนี้อะไรข้อดีทั้งหลายเนี่ยเขาเอามาให้มีบัตรมี อะไรเรียกว่าใบรับรองความดีของคนนี้เนี่ยจริงๆยังไม่ได้มีอะไรแต่ว่าคนเรามันก็ชอบ นะชอบสิ่งเหล่านี้เป็นชีวิตจิตใจเพราะฉะนั้นเขาเสร็จงานทำงานให้เราได้ก็ชมเชยเขาซะหน่อย นะไอคนนี้ดีอะไรเงี้ยอย่าไปบอกว่ามึงไม่ได้เรื่องเลยเนี่ยไอ ทำงานแล้วก็ผิดผิดถูกถูกอะไรเงี้ยเขาไม่ชอบ จะไม่ชอบอะไรไม่ดีก็ค่อย แนะนำเขาไปอะไรดีก็ต้องชมเชยอะไรไม่ดีก็อย่าไปด่าเพราะบางคนด่าอย่างเดียวเลยมึงมันโอ้โห เอาสมองมาคิดสมองหัวเนี่ยมีไว้ใส่หมวก มี ปากเอาไว้เอามีหูมีจมูกไว้กั้นซ้ายขวาอะไรเงี้ยไม่ได้เราไปดูถูกไม่ได้มนุษย์เนี่ย ดูถูกไม่ได้ นะฮะสัตว์เดรัจฉานนี่มันไม่รู้เรื่องแต่มนุษย์เนี่ยรู้เรื่องแล้วก็เข้าใจ บางทีดูด้วยสายตาหางตาเลตา หรือแบบเหยียดสีเหยียดผิวเนี่ยอย่าง ใครไปต่างประเทศจะเห็นไหมบางทีตะวันตกโอ้เอเชียเอเชียอะไรต่างๆนะ โดยเฉพาะอเมริกันมันก็เหยียดผิวสีดำสีอะไรต่างๆเนี่ย เพราะฉะนั้นคนไม่ชอบมนุษย์ไม่ชอบ เพราะฉะนั้นวิลเลียมเจมส์เขาจึงบอกว่าคนทั่วๆไปทั้งโลกอ่ะที่มันฝังรากลึกอ่ะก็คือต้องการให้ผู้อื่นชื่นชอบ นี่เป็นบทแรกที่เอามาฝากกัน อีก สักท่านหนึ่ง ชื่ออันเฟรดเอ็กเลอร์ เขาบอกว่า บุคคลใดที่ละเว้นการเอาใจใส่ ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ไม่เพียงแต่เขาจะดำรงอยู่โดยปราศจากความราบรื่น หากเขายังจะเป็นมนุษย์ที่มีอันตราย อย่างใหญ่หลวงแก่ผู้อื่นด้วยมนุษย์เหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นผู้ห่างไกลจากความก้าวหน้าและความรุ่งเรืองในประการทั้งปวงชัดไหมเขามาตอกย้ำวิลเลียมเจมส์เข้าไปอีกนะเมื่อกี้วิลเลียมเจมส์บอกทุกคนต้องชื่นชอบแต่เราไปทำลายศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์เนี่ยไม่ได้ มนุษย์จะเป็นขอทานจะเป็นนายร้อยนายพันนายพลหรือเป็นพลทหารอะไรก็แล้วแต่ในตัวเขาก็มีศักดิ์ศรีของเขาเองต้องให้เกียรติกัน ฉะนั้นอันเฟรดจึงบอกว่าบุคคลใดละเว้นการเอาใจใส่ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันไม่เพียงจะดำรงอยู่โดยปราศจากความเขายังเป็นมนุษย์ที่อันตราย คือการเอาใจใส่ทำไมในพลลอมเมลของเยอรมันในสมัยสงครามโลก เขาตื่นแต่เช้ามืด นะไปพบปะพลทหารที่ในเบิร์มแนวหน้า แล้วก็เอาของเข้าไปให้กินเอาบุหรี่ไปให้สูบ นั่นแสดงถึงความใส่ใจและก็สนใจให้เกียรติ ทหารก็สู้ตายเลยเพราะปกติแล้วเขาก็ไม่ได้อยากได้เงินได้ทองเหรียญตาอะไรหรอกอยากมีชีวิตรอดกลับมาอยู่กับลูกกับเมียเขาอยู่กับพ่อกับแม่อยากมีชีวิตกลับบ้านด้วยกันทุกคน เพราะฉะนั้นในพลลอมเมลก็เข้าใจจิตวิทยาชั้นสูงเลยเข้าไปเยี่ยมทุกวัน ไอ้ทหารก็คงโอ้โหมาเช้าท่านในพลลอมเมลมาเยี่ยมอะไรต่างๆเนี่ยดีอกดีใจนะ ประธานาธิบดีลิงคอล์นเนี่ยเคยไปเยี่ยมทหารป่วยเจ็บใกล้จะตายอยู่แล้ว นะไอ้ทหารนี่ก็ไม่รู้ว่าลิงคอล์นมา ก็เลยบอกเอ้า จะให้ช่วยอะไรบ้างเอาช่วยเขียนจดหมายถึงภรรยาหน่อย ลิงคอล์นก็เขียนให้เขียนแทนให้แล้วก็บอกประธานาธิบดีลิงคอล์นเขียนแทน ทหารคนนั้น ไอ้ทหารมาอ่านแล้วก็บอกเอ้าท่านคือประธานาธิบดีลิงคอล์นเหรอโอ้โห ขอจับมือหน่อย แล้วก็ทหารก็สิ้นใจ ไปอย่างมีความสุขคือได้จับมือประธานาธิบดีอันเป็นที่รักของเขา เนี่ยเรื่องพวกนี้ต้องใส่ใจถ้าใครไม่ใส่ใจก็อย่าหวังเป็นใหญ่เป็นโตไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นพวกนี้นอกจากจะไม่ใส่ใจเขาบอกยังเป็นอันตราย แก่ผู้อื่นด้วย มนุษย์ส่วนใหญ่พวกนี้ก็ห่างไกลจากความเจริญเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าโอ้ยกูเก่งกูแน่กูมี ประสบการณ์มีอย่างนี้ถ้าไม่มีทักษะไม่มีมนุษยสัมพันธ์อย่างเดียว ชื่อมันบอกมนุษยสัมพันธ์แปลว่าผูกพันสัมพันธ์กันกับมนุษย์ ไม่ใช่ไปโอ้โหรักสัตว์มากแต่กับมนุษย์นี่แยกเขี้ยวเข้าใส่ไม่ได้ นะนี่ก็คือเรื่องราวที่ฝรั่งเขาส่วนมากก็จะ มนุษยสัมพันธ์เนี่ยฝรั่งเขาก็จะออกมาเยอะหน่อยแต่ในทางศาสนาพุทธก็มีเรื่องราวมนุษยสัมพันธ์ไม่ว่าจะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาอะไรต่างๆเนี่ยใช่ทั้งนั้นแหละแต่เพียงว่าคนไม่ได้เอามุมมองเกี่ยวกับพวกนี้เอามาพูดเท่านั้นเอง อีกสักวรรคหนึ่ง อันนี้ของจริงแล้วเดนคาร์เนกี้ที่ผมก็อ่านมานานแล้วก็เขาโด่งดังนะครับ ในต่างประเทศทั่วโลกเดนคาร์เนกี้จะรู้มีคนเขาจะเขียนหนังสือไม่กี่เล่มแต่แต่ละเล่มนี่ก็ ชนะมิตรผูกใจอะไรเงี้ย สร้างสุข ละทุกข์สร้างสุขหรือการพูดในที่ชุมนุมชนประวัติบุคคลสำคัญของโลกเนี่ยเขาก็จะเขียนละเอียดนะฮะก็อ่านมาตั้งแต่เป็นร้อยตรีร้อยโทแล้ว เขาบอกว่าเดนคาร์เนกี้บอกว่าการผูกมิตรกับผู้อื่นจะสำเร็จเรียบร้อยภายในเวลา2 เดือน ด้วยการเอาใจใส่อย่างแท้จริงต่อเขาผู้นั้น ซึ่งจะได้ผลยิ่งกว่าการผูกมิตรซึ่งใช้เวลาถึง2 ปีแต่พยายามจะให้เขาผู้นั้นเอาใจใส่ต่อตัวเรา เนี่ยกลับกัน ถ้าเราใส่ใจเขาเนี่ยมันแป๊บเดียว นะเขาบอกว่าภายในเวลา2 เดือนก็ได้แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าให้คนอื่นเข้ามาใส่ใจเรา2 ปียังไม่ได้เลยบางทีก็ยังต้องหลายปีหน่อย เนี่ยเป็นเรื่องที่ มันเหมือนกับฝรั่ง3 คนเนี่ยก็สอดคล้องกันแล้วท่านเดี๋ยวต่อไปเรื่อยๆฟังไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะสอดคล้องกันหมดหลักมนุษยสัมพันธ์เนี่ยซึ่งในต่างประเทศเนี่ยเขามีโรงงานอุตสาหกรรมเยอะ เขามีคนงานเข้ามาทำงานมีเจ้านายระดับรองระดับ CEO ระดับคนงานเนี่ยเยอะเขาจึงต้องใช้หลักมนุษยสัมพันธ์ไม่ใช่ว่าเขาอยากได้เงินอย่างเดียวเขาก็อยากได้คำชมเชยอยากได้คำปลอบประโลมอยากได้คำที่มาดูแลเอาใจใส่นะฮะเขาก็อยากได้ตรงนั้นนะฮะ เหมือนกับสัตว์เดรัจฉานมันก็ต้องการลูบหัวลูบหลังเอาของกินเล็กๆน้อยๆให้ไม่ว่าแมวหมา นกอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ดีอกดีใจรู้ว่าเจ้านายรักมันดูแลมันมันก็จะมีความสุข เพราะนั้นเดนคาเนกี้เขาก็ผูกประโยคไว้การผูกมิตรกับคนอื่นเนี่ยจะเรียบร้อยภายใน2 เดือนด้วยการเอาใจใส่ ถ้าเอาใจใส่จริงๆอ่ะผมว่า อาจจะไม่ถึง2 เดือนเดือนเดียวเจ้านายมาใหม่ก็รู้แล้ว ว่าเขาดีถามสารทุกข์สุขดิบเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมเงินทองพอใช้จ่ายไหมอะไรเนี่ยถามสารทุกข์สุขดิบเขา พอถามปุ๊บก็แสดงว่าเราใส่ใจในตัวเขาคนเราเนี่ยมันไม่มีใคร ที่จะมาชอบกันง่ายๆแต่ว่าถ้าเกิดไป ดูแลเขาเขาก็จะผูกพันเริ่มรักเริ่มผูกพันแล้วเมื่อนั้นเนี่ยเจ้านายสั่งซ้ายหันขวาหันเขาก็ยินดีที่จะตามเราไป แต่ถ้าเกิดว่า ไม่มามอง ภาษิตไทยยังบอกอยู่สูงให้นอนคว่ำอยู่ต่ำให้นอนหงาย มันจะเจอกันอยู่สูงก็คือเจ้านายต้องมองคว่ำลงมาดูแลครอบครัวดูแลการกินการอยู่ดูแลความเจริญก้าวหน้าของเขานะฮะไอ้นอนหงายก็คือคนอยู่ต่ำอยู่ล่างก็ต้องขยัน นะ ขยันอดทนอะไรต่างๆทำงานในหน้าที่ให้ดีที่สุดข้างล่างข้างบนมันถึงเจอกัน นะเพราะฉะนั้น เดนคาร์เนกี้จึงประโยคสุดท้ายว่าจะได้ผลยิ่งใหญ่กว่าการผูกมิตรโดยให้คนอื่นเนี่ย เขามาสนใจต่อเราอันนี้ยาก เดินกอดอกไปแล้วบอกว่าโอ้ยเนี่ย มึงมาดีกับกูดิไม่ดีหรอกนะแต่การที่ผู้บังคับบัญชาใส่ใจสนใจ เขาจึงมีปีหนึ่งเขาเลี้ยงปีใหม่หรือเลี้ยงประจำเดือนหรือว่าบางที ระหว่างปีมีโบนัสให้หรือซื้อตัดเสื้อผ้าให้หรือว่าให้ของขวัญแจกพวกนี้มันเป็น เรื่อง หลักมนุษยสัมพันธ์เล็กๆน้อยๆซึ่งบริษัทใหญ่หลายบริษัทก็มีเงินเยอะอยู่แล้ว ไม่ใช่ตัวเองรวยอยู่คนเดียวลูกน้องทำแทบตายเลยอย่างนี้มันก็ไม่ถูกต้องตามทำนองคองธรรม นี่เรื่องราวของมนุษยสัมพันธ์ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เราสามารถเอาไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันทุกวันทุกคนทุกผู้ทุกนามไม่ยกเว้นสำหรับวันนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
เพราะแผ่นดินนี้มีคุณหนุนนำไรนาข้าวปลาเลี้ยงถิ่น ยายตายาปู ไม่ลู่พระคุณแผ่นดิน หากทางไม่ทำลายถิ่น หากินไม่ทำ